ออกสตาร์ทนะครับ นักวิ่งของเรามีชยุทธพงศ์ประสิทธิ์นะครับสรอัดดาบบังนะครับสิริพลพันแพรและคนสุดท้ายครับ ภูริพล บุญสอนนะครับ เอาละครับไทยรับไม้แล้วนะครับ
นี่ครับเราขึ้นมาแล้วครับ
ไม้ที่ 3 นะครับ
เราขึ้นมาแล้วครับ สีน้ำเงินแล้วไม้สุดท้าย100 เมตรสุดท้าย
ภูริพลนะครับเอาละครับไทยเริ่มแรงขึ้นมานะครับ ไม่เหลือครับอย่างนี้นี่
เราฉีกไม้สุดท้ายครับ
ภูริพลนี่โอ้โห เข้าเส้นครับไทยก็ได้ที่1ไปครับในการแข่งขันวิ่ง 4 x 100 ม. ชายบุญสอนครับ นักวิ่งจากสมุทรปราการครับอายุแค่16 ปีเองครับ ไม่ทำให้ เพื่อนร่วมทีมผิดหวังครับ ได้ไม้นี่